การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคอำเภอหาดใหญ่แผนกวิศวกรรมและการตลาดนะคะ วันนี้ก็สวัสดีน้องๆ แล้วก็คณะอาจารย์ทุกท่านนะคะ วันนี้ทางการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคอำเภอใหญ่ก็จะมีการจัดโครงการกิจ
56 ขึ้นมานะครับ มีวัตถุประสงค์นะครับ เพื่อมุ่งเน้นและปลูกฝังการประหยัดพลังงาน และการใช้ไฟฟ้าอย่างปลอดภัย ให้แก่นักเรียนนะครับ เพื่อที่จะได้นำไปขยายผลต่อในครอบครัวชุมชน สร้างจิตสำนึกที่ดีในการรู้รักษา
หาดใหญ่ ได้ดำเนินการโครงการกิจกรรมบันทึกนักประหยัดตัวน้อย โดยการจัดกิจกรรมดังกล่าว โรงเรียนสหศาตร์วิทยาคาร ได้จัดนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น เข้าร่วมกิจกรรมจำนวน 112 คน การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคคาดหวังเป็นอย่างยิ่งว่า ผลที่ได้รับให้พ่อแม่ผู้ปกครองในครอบครัว ตลอดจนชุมชนได้ในระดับหนึ่ง การดำเนินการกิจกรรมดังกล่าวนี้ เหมาะสมอย่างยิ่งกับภาวะพลังงาน น้ำมันเชื้อเพลิง และทรัพยากรอื่นๆ สอดคล้องกับการรณรงค์ในภาวะโลกร้อนอีกทางหนึ่ง และขอให้นักเรียนและครูช่วยกันถ่ายทอดไปยังเพื่อนๆ นักเรียนโรงเรียนต่างๆ ก็จะเป็น
มีส่วนน้อยนะครับ เดี๋ยวพี่จะเล่าคร่าวๆนะ ไฟฟ้าในประเทศไทยเนี่ยมีอยู่3หน่วยงานนะครับ จริงๆมี3หน่วยงานใช่ไหมครับ อันแรกคือไฟฟ้าอะไรครับ
แต่ตู้เย็นปัจจุบันนี้มันไม่เป็นอย่างนี้ มันอาจจะร้อนข้างบน มันอาจจะร้อนด้านข้าง เพราะฉะนั้นการวางตู้เย็นเนี่ยเขาบอกว่าให้ควรวางห่างจากผนังนี้สัก15 เซน 15 เซนติเมตร เพื่อให้มันระบายความร้อน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับตู้เย็นมันร้อนตรงไหนนะครับนักเรียนสังเกตตู้เย็นใหม่ๆมันจะร้อนข้างบน
หน่วยงานที่เขามีหน้าที่โดยตรงนะครับในการที่จะไปย่อยสลายเพื่อทำหลังคานะครับแล้วก็ไปบริจาคให้กับผู้ยากไร้นะครับซึ่ง เราก็จะมีส่วนร่วมในเรื่องของ การช่วยเหลือน้องๆเมื่อดื่มนมแล้วเนี่ยก็สามารถเก็บแพ็คเอาไว้ที่จริงมันจะมี ชุมชนที่เขารณรงค์เรื่องนี้อยู่ด้วยเหมือนกันนะครับเก็บไว้มากๆแล้วก็ไปบริจาคนะครับก็จะเป็นกุศลกับเราด้วยในส่วนหนึ่ง ตากล้องนี้เขาจะเทปไว้ให้น้องๆนะครับดูกล้องไปด้วยนะครับน้องๆจะได้เห็นหน้าตา
หม้อ คนอยู่กันคนเดียวเนี่ยหม้อหุงข้าวซื้อมา1.8 ลิตรแต่พี่ก็ไม่ดื่มนะ หม้อหุงข้าวไม่ อีกตัวหนึ่งก็คือเมื่อหุงข้าวสุกแล้วนะครับควรถอดปลั๊กออกเลยนะครับไม่ควรเสียบไว้นะครับ